เบิร์ดเดย์ไชโยสาวแย้ ปีแพะ มอบอุปกรณ์กีฬาให้น้องๆ ฉลองวันเด็ก สองศิลปินที่เกิดในเดือนมกราคม หนุ่มเมืองเพชรอย่างไชโยธนวัฒน์และสาวหมอลำขนานแท้อย่างสาวแย้เจติยา รวมงบกับต้นสังกัดค่ายชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์รวมทำสาธารณกุศลในสัปดาห์คล้ายวันเกิดของตัวเอง ช่วยกันจัดซื้ออุปกรณ์กีฬาส่งมอบความสุขให้กับน้องๆ นักเรียนโรงเรียนวัดบ่อกรุคุรุประชาสรรค์อำเภอเดิมบางนางบวชที่จังหวัดสุพรรณบุรี ในระหว่างทางที่จะไปแสดงคอนเสิร์ต งานนี้น้องๆนักเรียนอิ่มสุขอิ่มใจ เพราะว่าได้ของเล่นต้อนรับวันเด็กแห่งชาติด้วยจ้า สถานีไทยๆขออวยพรวันเกิดย้อนหลังให้สาวแย้และหนุ่มไชโย มีความสุขมากๆนะคะ
สวัสดีครับ ผมไชโยธนวัฒน์นะครับ ขอบคุณแฟนคลับทุกๆท่านด้วยนะฮะที่อวยพรวันเกิดนะฮะ 9 มกราคมนะฮะขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับก็ขอให้แฟนคลับทุกท่านมีความสุขด้วยแล้วกันนะฮะสดชื่นสมหวังเช่นเดียวกันนะครับ เฮงๆรวยๆกันทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ
เปาวลี Birthday Party บำรุงขวัญทหารผ่านศึก เปิดศักราชใหม่ เปาวลีพรพิมล พร้อมด้วยแฟนคลับไม่รอช้า ขอทำความดีย้อนหลังวันเกิดตัวเองกับกิจกรรมเพื่อสังคม บรรเทาทุกข์และบำรุงขวัญให้กับเหล่าพี่ๆทหารผ่านศึกสงคราม จนได้รับบาดเจ็บไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ และถูกส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึก ถนนวิภาวดีโดยกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อเป็นการตอบสนองความต้องการของเปาวลี ที่อยากจะมาทำกิจกรรมให้กับผู้ป่วยที่แห่งนี้อยู่แล้ว แฟนคลับจึงไม่รอช้าค่ะ รีบสานฝันเปาวลีให้เป็นจริงโดยทันที โดยกิจกรรมในครั้งนี้ชื่อกิจกรรมแบบง่ายๆว่าเปาวลี Birthday Party ครั้งที่ 4 แฟนคลับและเปาวลีก็ได้มอบข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน ให้กับเหล่าพี่ๆทหารที่ได้รับบาดเจ็บจนต้องเข้ารับการรักษาเป็นจำนวนทั้งสิ้น 100 ชุด ทหารที่ได้รับบาดเจ็บมากจนไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ เปาวลีก็ได้เดินมอบของให้ถึงเตียงกันเลยทีเดียว แถมยังร้องเพลงให้ฟังและพูดคุยถ่ายรูปกันอย่างสนุกสนาน สร้างกำลังใจและผ่อนคลายความตึงเครียดจากอาการเจ็บปวดได้เป็นอย่างดีหลังจากที่ได้พบปะคนไข้ตามเตียงต่างๆเรียบร้อยแล้ว สาวเปาวลีก็ได้มาร่วมกิจกรรมที่ห้องประชุมอาคาร 2 ของโรงพยาบาล ซึ่งที่แห่งนี้สำหรับผู้ป่วยทหารที่พอช่วยเหลือตัวเองได้ ก็จะมาฟังสาวเปาวลีร้องเพลงให้ฟังกันแบบใกล้ชิดเลยทีเดียว นอกจากนี้แล้วยังได้รับเกียรติจากพลเอกบุญลือวงเท้า ผู้อำนวยการโรงพยาบาลทหารผ่านศึก มาร่วมเปิดงานและกล่าวขอบคุณ พร้อมทั้งมอบของที่ระลึกให้กับสาวเปาวลี ก่อนที่จะร่วมนั่งชมมินิคอนเสิร์ตในครั้งนี้ด้วยความเป็นกันเองอีกด้วย ก่อนที่มินิคอนเสิร์ตจะเริ่มขึ้น สาวเปาวลีได้มอบเงินจำนวน 20,000 บาท ที่รวบรวมจากแฟนคลับและเปาวลีมอบให้กับทางโรงพยาบาล พร้อมข้าวของเครื่องใช้เป็นจำนวน 100 ชุดสำหรับทหารที่ไม่สามารถร่วมกิจกรรมที่ห้องประชุมได้ เรียกได้ว่างานนี้อิ่มบุญสุขใจทั้งผู้รับและผู้ให้กันอย่างแท้จริง บรรยากาศภายในอบอวลไปด้วยความสุขสนุกสนานระหว่างตัวศิลปินก็ดี แฟนคลับก็ดี และผู้ป่วยก็ดี ใบหน้าต่างเต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความสุข ถือเป็นการเปิดศักราชใหม่ที่คุ้มค่าจริงๆ สำหรับสาวเปาวลีพรพิมลก็ได้กล่าวถึงกิจกรรมในครั้งนี้ ต้องขอขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนมากเลยนะคะ ที่ยังรักและเอ็นดูเปาเหมือนเดิม ที่ช่วยกันคนละไม้คนละมือ จัดกิจกรรมวันเกิดย้อนหลังให้เปา ขอบคุณที่ไม่ทิ้งกันสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้เป็นความตั้งใจของเปาส่วนหนึ่ง ที่อยากจะมาร้องเพลงให้พี่ๆทหารฟังด้วยอยู่แล้ว พอทุกอย่างลงตัวทั้งสถานที่วันและเวลา ก็เลยเกิดเป็นกิจกรรมดีๆแบบนี้ รู้สึกมีความสุขที่เปาได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พี่ๆทหาร ที่ได้รับบาดเจ็บจากการสู้รบมีความสุขกัน ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงช่วงระยะเวลาสั้นๆก็ตาม เปาตั้งใจว่าเปาจะมาที่นี่บ่อยๆอย่างแน่นอนค่ะ ยังไงเปาก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับพี่ๆทหารทุกคนด้วยนะคะ และทางสถานี thaithainew ก็ขออวยพรวันเกิดย้อนหลังให้กับสาวเปาวลี มีความสุขมากๆเลยนะเจ้าค่ะ